สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Holiday Inn หัวหินนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะว่าห้องของเราเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นโซน Living Room นะคะ จะมีของเล่นเด็กให้ด้วย เป็น Family ก็มีโซฟา ก็มีทีวีนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นระเบียง มีวิวด้วย ตรงนี้เป็น โต๊ะเก้าอี้ อันนี้นะคะก็เป็นตู้เย็น นี่แล้วก็ มี กาแฟต่างๆนะคะ แก้วกาแฟแก้วน้ำ อันนี้ก็มีแก้วน้ำอีก อึ๊บ โอเค ถัดมาก็เป็นห้องน้ำ ค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะเป็น Master Bedroom เด็กน้อยนอนไปแล้วนะคะ ก็จะ รกหน่อย แล้วตรงนี้มีทีวี ให้ปลายเตียงนะคะ แล้วก็ถัดมา ก็จะมีตู้เสื้อผ้า มี slipper ให้ด้วย แล้วก็ที่วาง กระเป๋านะคะ ถัดมาก็เป็น เรียกว่าไฮไลท์หรือเปล่า ห้องน้ำ นี่ก็มีอ่าง ชมวิวได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นสวนน้ำ vananava ด้วย แล้วก็ shower มีสบู่แชมพูให้ครบ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็น amenity kit นะคะ พวกแปรงสีฟัน shower cap cotton bud สำลีก็มีให้ครบ ไดร์เป่าผมก็มี ครบทุกอย่างแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะคะ มันจะสามารถปิดประตูได้ อันนี้ก็ประตูห้องน้ำ แล้วก็มีประตูตรงนี้ ปิดประตูห้องนอน แล้วก็ ตรงนี้ก็ปิดได้อีกทีนึง เป็นเหมือนอีกห้องหนึ่งเลยโซนด้านใน แล้วก็ไปต่อห้องนู้นกันนะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง ไซส์เล็กลงกว่าเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเลย แล้วก็ห้องน้ำ อยู่ด้านนี้ มี shower เหมือนกัน แล้วก็ ชักโครก อ่างล้างมือ ไดร์เป่าผม ผ้าขนหนูมีให้หมดเลย แล้วก็มีตู้เย็นเหมือนกันค่ะ เหมือนห้องเมื่อกี้เลย แล้วก็มีกาแฟให้ แล้วก็ถัดมาเป็น เตียงนอน อันนี้ก็เป็นทวินนะคะ จริงๆมันจะแยกกันแต่ว่าเมื่อกี้เราให้พี่แม่บ้านช่วย ประกบเข้ามาหากันนะคะ เพราะว่าเรามีเด็กๆเนาะจะได้ไม่ตกเตียง ก็มีทีวี มีโซฟานะคะ มีโต๊ะกลาง แล้วก็ตรงนี้เป็นวิว ระเบียง มีที่นั่ง แล้วก็ตรงนี้นะคะ สวนน้ำ ติดกับโรงแรมเลย ก็ต่อกันเลยค่ะ เราก็เดินเข้าข้างล่างได้เลย